ตัวนี้เลื่อยยนต์ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมแต่ แต่นะครับมีเราได้พัฒนาในเรื่องของลูกสูบให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับในขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับไซส์แบบใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันในคือการตัดเอียงได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับหัวเทียนเราก็ใช้ของบอสนะครับผมแล้วที่สำคัญ รุ่นนี้จะหมดหมดปัญหาต่อไปแล้วไม่ต้องมานั่งบีบจุกนมนะครับก็คือปั๊มน้ำมันนะครับเข้าหลอดนั่นเองนะครับมันกลายเป็น <coughs> เอ่ออุปกรณ์ที่แบบว่าเก่าไปแล้วนะครับอันนี้คือมันจะมาง่ายๆเลยโดดๆเลยเครื่องเย็นๆนะครับเปิดสวิตช์นะครับดึงโช้คนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทไล่น้ำมันเข้ามานิดหนึ่งนะครับพอเครื่องเขาเริ่มติดปุ๊บเราก็ปิดโช้คกลับเข้าไปแล้วก็สตาร์ทใช้งานได้เลยนะครับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ติดง่ายแล้วตัวนี้